สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขสุขคนวันนี้เราสิมากินต้มยำปลาคอใส่ไข่มดแดงฝีมือบ่เอื้อเองเนาะพี่น้องที่อันตอนแกงนะทางช่องเอซีแต่ว่าตอนกินที่ทางช่องบ่อาเพราะว่าอาร์ตี้เพิ่น
ฮะ ช่องโตได้เฮ้ยนี่นั้น
เออเคยส่องฉัน
อืม
อืมอาร์ตี้เป็นตากล้องฉันกำลังสิว่า
อืม เออ
เอองงอะไรหรือเปล่า
เธอว่าตอนกินช่องเบาอาด
อืม
อืม รีลานไม่เด้อพี่น้องเด้อ พายแมนความบาอาดว่ากดหนึ่งคอมเมนต์กันเข้ามาได้จ้า <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้าตัก ต้มยำต้มเอ่อยำปลาข้อนะพี่น้องเนาะเอาสองโถยก็พอเฮ้ยจังอันนั้นก็จะมาตักเอา
เอาจากโทย เฮ้ แจ่วมันมีดิเฮ็ด
หรอ
น้ำ น้ำมันเฮ็ดแจ่ว สามกันเนาะ
สามโดดอือ สามซะ เออนะเฮ้ย
อืม
ไม่ไม่เนาะ อ่ะตักเฮ้ยตักนี่แหละพี่น้องเอ้ยหมอน้อยๆนี่แหละจ้าแต่ว่าเต็มจ้า
ว่าเอายกมาไว้นี่แล้วเขาตั้งแล้วเอาขึ้นหันบ่
เอาเอาขึ้นไปเตียงโลด
มันดำ
ดำกันไปปรุงชนพุน้
โอ สวยดี
อืม แต่ว่าเฮ้ย เออนั่นนั่นแหละเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยไปเมื่ออัน บุญธาตุพนมนะว่าสิไปหาซื้อนะ
ชื่อหยัง
ซื้อหวด
เฮ้ยมันบ่เห็น
เว้ากับน้ำ ครับ
ซื้อว่าสิซื้ออันนี้ให้อ๋อนี่แหละเออมาพี่น้องพืชกับพืชดำกับดำ
อืม ก็บ่โลย่อลงมา
มีตำเกิด มาเบิ่งใกล้ๆเฮ้ย
ย่อลงมาโลดนะเฮ้ย
มันนั่นบ่
อืมเดี๋ยวสิจงไว้หยัง อืม
สูงส้มแกง นี่พี่น้องต้มปลาบ่เอื้อนี
จำจอยในบัดนึง
่
อืม
อืม
อืม มาเด้อพี่น้อง <laughs> อีกแล้วบ่เบิดมือเบิดเว้นพี่น้องเอ้ย ต้มยำปลาคอใหญ่ใส่
ไข่
มดแดง
ไข่มดแดง
นะจ๊ะ ใส่มดแดงพี่น้องจ้าอืมยั่วๆจ้า มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำเดี่ยวเด้อ
โอ้
อืม ปลาคอจักตัวเฮ้ยสอง
ปลาคอสองตัวตัวละโล
ปลาคอสองโตพี่น้องจ้าตัวละโลป่าย
ตัวละโลตัวละโลพี่น้อง
ใหญ่ๆถึงนั้นเลยจ้ามื้ออื่นนี่ก็เฮาก็จะไปหาแย่มดแดงอีกนะจ้าก็รอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ขนลุกเด้อปู่โอ้
อืม คนลุกเด้อปู่เอ้ย
เฮ้ยละนูนะสิได้ให้เพื่อนอยู่ปะนูนะ
บ่ได้ก็อย่า
บ่ได้จักสิเฮ็ดแนวใด
มันบ่ได้เลยเด้เฮ็ดได้สำมันบ่ได้
เอาไม่ได้เฮ็ดแจ่วบ่
ขอให้เจ้ามาเฮ็ดขอเฮ็ดแล้วมันสม
มันมีได้เลย
เนี่ยอีเมียซิมามันสมโพธิแล้วอะ
เอาเลย
ต้มนี่นะ
ก็เราบ่ได้มักส้มเด้อ
นะก็นั่นแหละมาเฮ็ดแจ่วนะเจ้า เห็นไหม เห็นไหมเท้า
เราอยากกินนะคือต้มแบบต้มธรรมดาบ่ได้ต้มแซ่บแบบนี้
เอากระต้มธรรมดาได้นี่นะนักใส่พริกแกะ
ต้มไม่ได้สีพริกอะ
โอ้ยอันนี้ก็ใส่แกะข้าวจากหน่อยซื่อๆพ่อบอกอีกน้อย
ใส่มะพริกดิบนะ
เอามาโลดตักโลด
บอก
ฮะ
มักพริก
ยังไม่ได้จี้
คอยบอกเพิ่นป้าว่าแต่เถิงธรรมดาเขาไปอาบน้ำก็เด้อว่ะ
อ้าว อืมก็คือมีจี้
กำลังจะเปิดคน
ทิมแดกลงเตานะเฮ้ย
หืม
ถึง
ทิมลงเตาโลด
ทั่วมะพริกมะพริกสุกมันนี่มีบ่
มีอยู่ในธงหมักอันนั้นแล้วต้องหมักเล่นธงอันนั้น
มาพริกซุกนะอยู่ในอันนั้น
ไม่เชื่อ
อยู่ตู้เย็นคุณคอยไปไว้ตู้เย็นแล้ว
นี่
มะพริกดิบในผลมันมีอันนั้น
มันมีเพชร
มันมีเยอะพริกเดี๋ยวนี้แบบ
มันบ่เผ็ดแล้วมักพริกมันอ่อน
อืมมันอ่อน
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวน้ำเดียวเด้อจ้า
นี่ป้าสิมากินข้าวนำ
อืม
ก็ดูสามถ้วยไปเด้อ
อ่ะอ่ะจุกๆอืม
เป็นตาแซ่บมาก
ผู้ใดนอผู้ใดนอสารวันอยู่นี่นอ
สารวัน
สารวัน
โอ้ย
ผู้ใดนอสารวันนอ
กินดอกเฮ้ยมันไก่เลย
เออมาเด้อพี่น้องเด้อสามถ้วยจุกๆจ้าพี่น้องเออมาเด้อจ้า มากินข้าวน้ำเดี่ยวน้อง กินอยู่ในบ่เฮ้ย
กินได้แต่ว่าเฮ้ย
เหรอ
กินข้าวน้ำดีโอเคน้อง
อืมไปเฮ้ยเนาะเขา
ถามว่าน้ำเม็ดเดียวก่อน
ถ้าพ่อดำเฮ็ดแจ่วก่อนพี่น้องเอ้ย อืม
อันนี้ว่า พัด น้ำปลาให้นาตุยกินเนาะ
พรุ่งนี้เหรอ
แต่ข้าวเจ้ามีบ่
เอา พระเจ้าก็มี
บ่ข้าวเจ้าบ่มีกับข้าวเหนียวเนี่ยก็ได้สิเป็นหยังเฮ้ย
ผัดน้ำปลาของโรงเรียนกับหัวใหญ่มึงนึง
อืม อืม เนาะ
เหม็นค่าขนาดน้อง
อืมจ้า
อยากขาย
อยากขายบ่เอ้า
จะเป็นอะไรบาจิวกา
เป็นอะไรเฮ้ย
ให้บาจิวเบิ่งให้จะเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
จะคิดฮอดคิดยังอยู่ได้
ก็มื้อแล้วไม่มื้ออื่นนี่
อืม
โอ้เร็ว
อืม
มาหาแย่ไข่มดแดงสก่อนมาแกงขี้เหล็ก
บ่ อืม อยู่อีกก่อนจักมื้อหนึ่งแล้วมื้อฮื้อก็จั่งมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้อหน้าอยู่มื้อฮื้อเฮาก็มื้อ
มื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายเราจะได้เดินทางกลับแล้ว
อืม
วันที่สิบสี่เฮาก็อยู่วันที่สิบห้าเฮาก็มื้อ
พี่น้อง
มื้อจ้า
เพราะว่ามาหลายวันแล้วจ้ะ
เนาะ จ้า เนาะ
ฮอดบ้าน
จ้าไปพี่น้องเอ้ยถ้าป้าดำเฮ็ดแจ่วแล้วซะก่อน จั่งไปกินข้าวจ้า
อย่าอาบน้ำด้วยพี่น้อง
บ่จ้าบ่อาบจ้าไม่อาบจ้า
นายละตอกเกีย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
อีเมลเพิ่นมานะ เออถือเฮ็ดรับซอย
ต้มส้มแซ่บๆกินกับแจ่วไปพี่น้องให้บ่น้ำยก เอาดีๆเด้อเฮ้ย เอาดีๆเด้อเฮ้ย
ตักไปเลยได้เฮ้ยบ่เฮ้ย
ตักเบิดได้เฮ้ย
เนี่ย
<laughs> มาพี่น้องส้ม ส้มมะลิเด้อว่าซั่น
ต้มส้ม
ต้มสมสมจักอีพ่อสิมักหรือบ่
สวัสดีจ้ามาเด้อกินข้าวเด้อจ้า
จ้าผู้บ่ได้นอน
กินข้าวแล้วแล้วก็สิไปส่งข้าวให้ผู้บ่าวรถจก
สู้กินแล้วเขาฮะ
เอ้า
เออ
แนวบ้านแล้วเขาเออ
ต้องไปส่งบ่
อ้าวขันจังได้นอนน้ำเขาเลยเนาะ
อืมถามอีพ่อแล้วบ่เขาเมื่อแล้วบ่
จักเด้
รถเขาเสีย
ถามมึงดู
เพิ่นมาแล้ว
น่ะ
มื้ออื่นเขาเอาขั้นไม้ลง
เอาเลยมามือมือป้ามากินข้าวป้า
รถ โจกคนเสีย
ยังเฮ็ดจังซี่
ที่ไปเพ่มื้ออื่นเขาเอาขั้นไม้ลง
เอินเขา
อืม
มือก็เลยน้องมึงจกน้องเขาจะก่อน
ชุดนั้นมันได้คือจากสมัคร อยากส่งเลยนะ
เขาจกน้องบักอึ่งจกน้องบักโน่ต่อน้องบัก
ส่ง
โอ้ยพอดีแล้วต้อง
โน่
บ่ไป
ต้มส้มเลย
เออ
บ่อยากเฮ้ย
อืมพอดีค่อยมาก
เออกวดเป็นเหาะเดียวเลย
อืมจะเปิดแฟลชได้ด้วยนะ
เฮ้ยและ
อะไร
นี่โทรทัศน์
บอก
ติดกันสิได้เฮ้ย
แม่นบอก
อืม
เห็นบ่
ดัง
เสียงเลยนะ
ดังจะเราโฆษณาหาดิ
หืม
มองเป็นเขาที่โทรศัพท์เลย
แม่นบ่ อีพ่อแล้วเบิ่งหน้า
เออ
บ่ได้ยินบอก
เอาเสียงลงอีก
เออได้อยู่
อืม
สู้กินข้าวกับเผลอสู้ขึ้นเมื่อสวนแล้ว
มีพ่อมาเด้อ
มันยังเย็บไปอยู่
จะเพลห้าพันเตอ
พังนั้นได้อยู่พันหนึ่ง
เออ อันหนึ่งก็เอา
เขาอยู่เสื้อตัวนี้นะ
ดูดูเออ
ถามเพิ่นเอาเงินมาจังเลยนะเราบ่มีบัญชีไทยนะ
เออบ่ยากดอก
ค่อยสิไปเก็บน้ำเด็กๆนะคนละพันสองพันสองพัน
อืมเอาเอา
มากเลย
ส่งไปเนาะ
อืม
เดี๋ยวอันใส่หมดสมไม่ได้เอามาเกินอันนี้ใส่ผสมตื่นเข้ากันเลย
คือว่าบ่ได้หลายเนาะ
อ้าวหมดผสมมันสมอยู่แล้ว
หมดชมมันชมอยู่แล้ว
ก้าวไปเด้อ
สมอยู่แล้ว
ไปยอมเด้อมันนี่นะ
สองโต
มาสู้กินข้าว
จำมาละคุ
อืมเออกินต้มกระดูกกันแล้วอืมอืมอ้าปากคือนั่นมาก
แน่นอนเลย
มาเด้อป้าเด้อ
ปะ
ครับอาทางนี้แม่
เอาไปเพิ่น
อืมมาที่ไหน
ถ้าเขาอยากชีติปก็ดีเนาะ
นี่พี่นี่พี่
เติมด้วย
ที่เริ่มเริ่มมาละ
ไปเริ่มจากน้ำหนาวแล้ว
ดูดิ
ถ้าแม่นเนี่ยย่ามฝนกับฝนตกแล้วนี่
นอนเว้น
ปีนั้นมันไม่โตเนาะเลยจ้า
เดือนสามทุกคนตก
มันไม่ฝนเลยปีนี้
นี่บอกคนดัง
จากพูดเลยเนาะ
ให้กดว่าเป็นนอนฟังมาให้กด
ๆได้ไหม
เมื่อคืนนี่เขาไม่ได้กดเลยพอ นอนไม่ได้รับกันได้
ค่อยเมยค่อยนอนรับโคตรบอกมันเลยมีกด
เสียงเปลี่ยนเลยนะเคยไปได้ขึ้นไม่ค่า บัตรบัตรพอวาดจับจุดใด เสียงอ่อน
เพิ่นเอามื้อนี้เพิ่นสินอนก่อนหมู่
พอตั้งกล้องวงจรปิด
คนกับคนสม่ำเสมอเรื่องข่อยมาเพิ่น
เดี๋ยวเราจะมาจะมาขอปืนจะฟังเซ่นะ
เห็นแต่พันของอ่ะ
ตรงแห้งบ่
เดี๋ยวดีวันดีกันพื้นหลังนะครับ
แซ่บเนี่ยเตรียมมากรอบแล้วเนาะ
เฮ็ดต้มย
ไปแย่บ่หมดมืออื่นนี่ไปบ่
ว่าไปป้าได้ไปครับ
จังว่าเราไปหาหมอสิก่อนมืออื่น
เดี๋ยววันสิพาช่วงเขาเขาบึ้ง
เต็มอะไรก่อน
แย่อยู่บ่
แล้วก็น้ำเขาหนาวให้มามามาค่ะตะกี้
มึงหมดแดงลายบ่จะบึง
ำมันอร่อยเนี่ย
อืมแม่นกว่า
ก็ไม้สั้นเนาะ
ฮักเอา
เพิ่นห้าไป
พันว่าไม้สั้นครับเห็นตัวสูงมันไม่ถึง
ห้าไปต้อยแค่ว่าถ้าเอาแล้วเขากินบ่เพิ่นดอก ก็แปลก
ว่าสิแกงขี้เล็กมืออื่น
อืม ตัวหนัง
อืมเวลาเอาของตู้ลูกนี้เล่นน่ะเล็ก
เสื้อหนังเสื้อหอย
หอยบ่มี บ่ได้หอย
จำไม่ได้จะมีนั่นในสากับจะเก้ามัน
อืม
เออมีแต่กระบอกเนาะ
ผมมีจังหน่อยเลย
ปีนี้บ่มีหอยหอย เดี๋ยวบ่เป็นตะวัน
จากนั้นไป
เนื้อกินเขาเลยมันอ่อนเลยเขา
มันเป็นยังอุ่นอยู่
อยู่ในป้า เขามือสองคน
อืม
อ่อนได้เขาเขา
ข้าวหอม
เขาเขาเย็นบริมีจังเลย เขาจะเอาเขาเขามาเขาจะกินเขาแข็ง
ยังกินข้าวไม่แซ่บ
ไอ้หนาวอะไรบอกถ้าตามันอ่อนโพด
ต้องหอบเดียว
มือบ่ หนามันมือ
ตักออกมาหมดเลยแล้วอันนี้ก็ดี
ว่าเราไปเมื่อนี้ผัดไปเอ็กซ์เก้มาสวายแล้วค่ะ
เขาไปเห็นอยู่ใช่
เป็น
ใส่ไม่ได้ถึง
มีอยู่แต่สองขวด
อียอดกับผัดเมยเอาอียอดไปหาหมออี
มันนี่นะ
มันเป็นนั่นเหรอ
เจ็บกระเพาะแล้วกับมือเช้านี่กันเป็นมือ
ยาคุมบอก
บ่ค่อยไปสัก
ถ้าเคยหวยมาเลย
มีคนได้เลย
เอาหมอมาเลย
ล้างหอม
เฮิรนเอ้ยเอ้ยป้าน้องนี่นั้นอัดประตูตึงต่างตึงต่าง
ไม้จิ้มเสื้อบ้านเล็กตะปูกูไปต้อซื้อห้ากระถอนออกมันถอน
มันล่มแห้งบ่
คืนนี้เอาไม้ไปจิ้มจนมือแรกนี่เอาพลายไปยัด
เพิ่มไฟเขา
ก็ประตูเพิ่นไผ่
ประตูคนไผ่ตึงต่างตึงต่าง
แล้วแปลงก็ดีก็ไม่แปลงอัน
ก่อนแล้วเลย
เริ่มมาว่าเริ่มตีป้างปิ้งป้างปิ้ง
มาปีนี้คือเห็นลุกไปกินข้าวเย็น
ลูกชายลูกโต
เบิ่งคนเนี่ย
มาปีแล้วลูกกินข้าวเย็นน้ำตอนเช้านะ
กินข้าวแซ่บ
อืม
เพิ่นที่ลูกจังใดเมื่อคืนเพิ่นนอนบ่หลับ วันชิ้นใหญ่ ห่วงเลยอยู่
เด็กน้อยตื่นวันจีน
ของบรรลุไปหลวงพ่อ
เป็นแล้วนอนบ่รับบ่
มาตั้งกับเจ้าเข้าโอ่งโอ่ง
มื้อแรกนี่ก็นอนรับอยู่แล้วก็ได้ใส่บาตรเนี่ยพอเลยครับ
อืมอย่าพูด
เออเนี่ยกู
คนยังไม่ทันได้เป็นเนี่ยพอ
ลงวัดขึ้นมา
เพิ่นบ่ได้เมียกับเพิ่นห้องยาพอห้องยาคู
เสื้อหน้าบ้าน
เขาเพิ่นเตโตก็เป็นยาทาน
เออ
เพิ่นบ่ได้เมียดิ
มันเป็นยังพ่อ
บ่พ่อโบสถ์ลงเจบ่สะอาด
คืออะไรนะเจ๊จ้ะ กลับมาเลยเนาะ
เอาแล้ว มือก็หากินได้ใหม่เลย
ยังดีได้เนาะได้กิน
เอาแบบไทย
อืมที่แรกว่าเราบ่มีเบิ่งเงียบ
ตึกกัน ยอสองบาทสามบาทก็เป็นตัวหนึ่ง
ๆปากกระโดดมันมีกุฏิตึกสะดุ้ง
ปากกระเดิดผัดบะหมี่เนาะสมมันบะหมี่เนาะอยู่บึงก็ดีเนาะ
ผม เซลซองทำมันก็เซยผมตัวแค่หนามามันติดเลยเนาะ
ว่าได้กินแล้วก็ได้นอนน้ำใจของนอนแล้วผู้บ่าวรถจก
ได้ไปอ่ะรถปลาง่ายนะปลารถนะ
นอนรับดีเลยมันแค่มันจะยินเสียงโพ พอเอาอยู่หน้าไปนั่งด้วยนี่นี่
รถจ่าย
ก็จ่ายเหรอ
รถมันเลี้ยว
เขาขึ้นมาเบิร์ดแต่ว่าอืมเขาขึ้นมาเบิร์ดจะไปนอนน้ำไผ่
เอาขึ้นมา
ไปนอนเป่าเขา
เอามันมาบอก
นอนเฝ้ารถบ่ละตัว
มือเราเอารถไปไงลูก
ว่าแล้วโทรถามมกรา ก็มันจะกินปลาให้มันจุกนะ
นั่นก็พอได้กินแต่ละปีทำโจ๊กเลย
มันก็ เออปีกายในแจ็คโต้กับประคอง
ได้สองตัวซ้ำนี่นี่
ทีนี้ก็ได้เป็นคู่เดียว
ปีนี้ก็ได้คูนึง
เอาปลากระเดิดไปแล้วได้แหละตอนนี้
ปลาเค็งมันนั้น
เขาเก่งพอได้ปีนี้ค่ะ
เค็งได้
ก็โตซ่าหูแหละ
พอดีพอดีแล้วง่าย
ปีแต่ปลา
ตัวเฮานี่เฮานี่โอเคค่ะ
ปลาเก่งโม
ปลากระเดินบริการที่ปีแล้ว
อืมปกติปีแล้วเราได้เป็นคู่เนาะ
ข้าวมันต่
หอยยังบ่มี
ทางในมันก็ยังบ่มีปลากระเดิดปีนี้ค่ะ
อืม
จะไปพอเสื้อเลาะเสื้อใส่ไม่คือ
มันไม่ได้เป็นน้ำเซ่วะนะ
ยังมันเป็นอะไร
หนูกินเบิร์ด
ทำได้เงินเสือละจกข้างน้ำในอันนะ
ห้องห้องพ่อเนี่ยเขาจะเรียกอะไรอยู่บ่ครับบอก
เราลงมา
ำรอดเลย
ไม่ใช่ขวด
ว่ากลางน้ำเนี่ย
มันเป็นกระทำน้อยมันกระทำใหญ่
น้อยกับมันมีหอมเข้าไปห้องในอยู่ไหน
เออชอบอยู่
ซอดอยู่ไหน
เอาหัวอาหารไปเราก็ยังพูด
โอ้เขาแกล้งเขาแล้วแกล้งแล้วมันจะ
แซ่บแซ่บลายเป็นอย่างจนบ่ปาก
บ่ค่อยปากปานใดเด้อ
ว่าบ่ปากนี่น้องเสียว
มือหาทองจะต้มปลาเลย
หนังเบิ่งอะ
โอ้มาแล้วกันนางกับมดเขาได้เสียเลย
บ้านพุ่นง่ายนะกำลังมัน
มันเข้าเมื่อปกติมาเบิ่ง
กินข้าวกับที่นั่งกับแม่เรา
เจอแล้วป่ะลุกไป
ตกน้องใหญ่นี่น่ะบ่ได้นะบ่ปาก
คุณติ๊กคุณ
น้องใหญ่ซอมือหูจัก
อืม
มือเดียว
เดี๋ยว
มันชีโดนอาร์ตอ่างพญานาคปีหน้าจะซื้อใหม่ดู
อืมยังได้ซื้อใหม่ได้สอง
อยากเอาตัวยาวอ่ะ
เอาตัวยาวเอามันมันตัวนี้มันมีเยอะขึ้นเลย
ต้องซื้อนะนั่น
หึ
ไปอุ่นเป่าเที่ยวเอา
เดี๋ยวพ่อน้องไอ้แขกยังไม่ได้ก็คือน่ะ
เที่ยวลงตกปัสลุกมาบิดเอาไปแห่
บ่ให้กับกูจ้าเลย
น้องเขาไอ้แขกได้กำไรเติบแล้ว
งานแก้ว
ซื้อสามพันคนป่าว่าไม่สู้ง่ายๆแล้วว่า
ป่านนี้ก็ตัวละโล
คือถ้ามันออกในนี้นะเนาะอึ่งเนาะ
หน่อแม่นปลาโห้ยง่ายค่าแค่ป่านะ
เดี๋ยวกินชามเถื่อนชามชามกระดูกบอก
ค่อยส่งถือ
ป่าเลยตัวละสองสามโล
คือก็ได้ปีน้อย
ขึ้นเอาเป็น
มาเป็นดินโล่มนะ
หาหกเหรอ
ปลาเค็งกำกำไม่ยุ่ง
โมปีแรกมันคาก็ดินมันมันไม่ใช่เป็นที่
โอ้ยตัวมันใหญ่อยู่แล้ว
เออ
ตัวฟอร์มมันลุ่มเหรอ
บ่อยากพอเด้เนาะ
มันคือกำหุ่มบ่มันซัก
น้องเอ้ย
ผลิตมือคอยมือนี่หันจนว่าปลาเข่งนะ นี่แต่เปรี้ยมันมือนี่นะ
มากินปลาปีละเทื่อพี่น้อง
นับกินตู้เย็นเด้อ
แซ่บอะไรเนาะ
น้ำกลิ่นกระเบิดมือ
ช่วงต่อไปไปได้ซุปเจ้าฮอตบีแกงปั๊บลง
เขาเอาลงไปเอาอยู่บ้านเขา
สมกับสมพอปีแข่ง
บอกกินฮอตบ้ารถโจ๊กบอก
เข้ามากินแล้วว่าที่ตัวบีแกงกินมันส้มเจ้าฮอตบีแกง
นั่งเฮ็ดเป๊ะอยู่น้ำเขา
ไปในตู้
ตกไปเออ
โอ้เขาลายยังไงยังไง
โอ้
อย่าคือแม่ม่า
กูบ่าวจมหาแล้วบ่
กูบานครพนม
มันอยู่บ้านนำสองมืออย่าคือแม่ม่านเจ็ดเดิน
อีนะมันเฟกตาเลยกันมา
อยู่เป็นเดือนในกิ้งไป
เมื่อปลานี่แหละแต่พอทำเมนสิกินหอด
คนสมบูรณ์
ดินกระมอนะ
กินกระแซ่บนอนกระรับ
กินข้าวในดอกนั่นก็กินบ่วยบ่วยจำน้ำตาลกับกิน
เพื่อนแต่น้ำตาลไม่บอกมีอะไรกิน
กินง่ายนอนง่าย
เปลี่ยนคือดอกคนแฟนนะ
ตุ๋ยมันเคยมากนี่กูพอแล้วนี่
กินมาได้กินได้แต่มาเป็นไซเดอร์
โอ้ยมาจะบอกบ่มันแสบอยู่ในนี่แต่ว่า
ยันหนาวยันสั้นบ่
เอาไปใส่ขึ้นมาเอาเด้อเป็นแบบสีมันบอกเอง
ขอจับสิ
ถ้าแต่คือมีเหื่อบอกตีพบกันกับเปีย
เดี๋ยวก่อน รถละเพ่มื้อเช้าเราเอารถง่ายลง ยังน้อยหนึ่ง
ตัวคนว่าเขาแล้วแล้วเอารถ
ดีนะดีแอลมันแตะเราขึ้นมามือเราเอาคันใหญ่ลง
เออดู ประจำน่ะ ป้ามองนี่
เออ
เราเป็นต้องเอาพี่มาเจอ
โอ้ยมันเป็นจังหวะสองว่างเลยนะ
กินตามขอบคุณติดจีนะ
ก็กินด้วยกัน
ชมใจอย่างเนาะ
อาน้ำมืดแล้วค่ะ
สดแต่น้ำเด้อสอง
ข้าวเด้อตอนป่าเด้อ
ยังอยู่
แล้วกินป่าเมื่อหนองว่าคนนั้นคนล่าคือมีเศษสีมันนะ
มันข้าว
ป่าโหหามันไม่แซ่บ
มันเป็นพวกโผเลย
ป่ามันตุ้ย
มันมีมันน้องธรรมชาติ
ตุ้ยหาตุ้ย
เจ้าก็เพิ่งจะนำก็นำใส่
มันไม่แซ่บ
ป่าเขาเลี้ยงเหรอ
เรียกอะไร
ป่ามันมันมาตามหอง มันอยู่ในป่า
เราเลี้ยงปลานิ่นเพราะเราเลี้ยงปลานิ่นประมาณสามพันตัว
จำเรียกอะไรปลอนมันมาอยู่แต่ว่า
ก่อนมันมาอยู่ ปลาคอนบืนมาจากห้อง
หาไม่ใช่หรอก
ไม่เชื่อ
น้ำข้าวหาปนี้นะใช่
น้ำบริใส่แบบนี้น้ำน้ำซุป
อืม
อ่ะคือคือเขาเขามากินน้ำเขาคือออกนอก
ครับแต่เราครบครบแล้วหากินสบาย
กบนี่
อยู่ที่เป็นบ่มี
ว่าง่ายอยู่ฮะ
หูเบามันแบบ
หูกระปู
ก็ปู
มีอยู่ปูหู
เออ
ลงได้กบลายเป็นตอนกัน
หน้าเอื้อยนะมันกบลาย
มันยามันหอมมันจะละลาย
อู้รู้ไปสิแตกข้าวซอนกินห่วงไม่ได้กับข้าวซอนไปค่ายกันอยู่กับแป้ง
หรือลูกนั่นน่ะ
มาหมกเนาะ
ตัวห้าปูมือนะ
ห่วง
นั่นที่ชุดห้า
หน้าเอื้อยนะเราเห็นหน้าใหญ่
อืม
นี่คือน้องอยู่เลยมันเวลาฝนตกแล้วมันเป็นเรื่องมันมาคาย
เยอะยาแล้วบนนี้
อิ่มแล้ว
ให้เห็นที่จ่อ
เกี่ยวไหมเออ
หยางเราก็ทันตา
อืมอันน่ะ
เออที่หนา
ปัญชา
อันน่ะ
หน้าหน้าให้น้องเอื้อยนะครับไปสอนนั้นห่วงเพื่อเราเครื่องข้างปีนี้นะกบลายนี่
ตั้งนี้ผมไม่ฮอตกบ
มันเป็นมันดับเลย
ยกตัวได้หอมหนึ่งสิ
ทั้งทุกเจ้านะมันมีน้ำตลอดมันบอกใคร
อืม
กินแบบตุ่มนี่จะเอาขึ้นมา
อันไข่ออกมากับปากไข่มันเบิด
เมื่อไหร่บ้านจะค่อยนอนเดี๋ยวกบนะนอนมีตลอด
เงินขังน้อง
ป้าเห็นยาว่าอิ่มบ่
อุ้ยกินลายได้พอมันนี่กินเขาลายลาย
ปะกบ
กินได้ป่าเลย
เรื่องว่าว่านแล้วว่าแล้ว
เขาเย็นอยู่
หาว่านเอาน้ำเมื่อกี้นี่จะมาข้าวว่านรู้ว่านดันแท้
เจ้ามาจากเบ๊ะมือนี่นะ
สามแบะ
ว่า
ถ้าทางนี้อ้าวเอาน้ำอื่นไม่เอาหมดค่ะ
น้ำมันหลาย
เป็นได้สักเขาอะไรปิ้งติ๊บนี่ก็ยังบอกละลาย
ถ้ามันนั้นละโจ๊กหาตู้เย็นค่ะจะอุ่นนะ
เอาตั้งเอาละตู้เนาะ
ข้าวลาย
เอามาที่หนาเอามันหลายๆแล้ว
ลงมาสามแบะยังบุกหกมากไหมหัวมันป่า
อยู่เอาไว้น้ำเมื่อเช้า
ดอกผักก็เก็บเอาแล้วเอาไป
แล้วเอาหยาไปเก็บกันเลย
เรา
ก็เก็บไม่ซื้อมามาเถอะ
ลืม
เจ้าของว่าจะเก็บมาหันสมไหม กำลังปี
ครับทำให้ซื้อมา
เป็นบ่แซ่บบ่ได้เฮ็ด
มาการส่งตะลัง กันก็
นางสีบอก
น้ำแล้วไม่เห็นกัน
เก็บเอารถระเบิดเงา มันหลาย
น้
ไปอาบน้ำก่อนได้สักลูกได้เลย
โอ้ยได้จอบได้จอบ
ำได้ลงไปไหม
ลงมานา
เอ้า
ลงไปเถอะ
ลงไปจูดอัน
ถกมันก็ทุนมาแล้วเชียว
เอาก็เจ๋งเลย
มันไม่จุดยังไง
หาลองมือหมูนะก็
โอ้ยอย่าพาเขาไปนะ
โอ้
ก็ยาก
คือเรื่องเห็นครับเรื่องโค
ไปหลอก กลางคืนมันไปหลอกเลย
ช่วงนี้ก็เลยเอิ้นพ่อก็บ่เอิ้น เป็นไร
เอาเงินน่ะกับบริวารน่ะได้เนาะ เซออยู่ว่างูงูกับเซออยู่ ตัวของง่าย
อีพ่อมาเบิ่งอันนี้เลยใครเด้อบ่
ไล่มันไปนะที่จะ ดึงไม้ใส่ดึงคอนะ
ก็พึ่งคอยแผ่ในเปียกพึ่งวึ่ง
มือเลยเนี่ย
สงูจงอ่าง ทำไมมันยาวกว่าหมูตัว
นอกจากม่วงแล้วมักดำมัน
ไปพี่น้องกินข้าวแล้วก็เสด็จอำลาพระจากก่อนละกันเนาะ
มันมันโตสั่น
สบายดีเด้อ
ฮะ